โอเค สวัสดีครับ นี่นะฮะ มีไพ่อยู่10กองนะครับ
ครับ
คุณเลือกมากองหนึ่งนะครับนี่ฮะ1 2 3เรียกไล่ไป คุณบอกเลขมาก็ได้ครับ
อืมเลขหนึ่งครับ
โอเคสำหรับที่1นี้นะครับ โอเคครับ ตั้งจิตนะครับ ตั้งจิตให้สงบนะครับ อันนี้คุณที่ไลน์มาถามว่าอยากจะรู้เรื่องของดวง3เดือนข้างหน้าใช่ไหมครับ เป็นภาพรวม
ได้ เกี่ยวกับภาพรวมข้างหน้าผมมีเรื่องว่าเป็นยังไงบ้างการเงินการงานความรัก
โอเค โอเค
แบบนี้ครับ
ระหว่างผมหยิบไพ่ผมจะส่งพลังงานบวกให้ตลอดการคุยกันของเรานะครับ ก็ตั้งจิตนะครับทำใจให้สงบนะครับ ผมเป็นคนหยิบไพ่เองนะครับ โอเคครับ ดวงนี้จริงๆแล้ว3เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีทีเดียวนะครับ โอเค ในช่วง3เดือนนี้นะฮะเกิดจะเป็นช่วงที่คุณนี่รับทรัพย์มากเลยนะครับ ก็คือจะได้เงิน จากการทำงานนะครับ ได้เงินแบบใช้ได้เงินเหลือกินเหลือใช้เลยนะครับ สามารถส่งมาให้ครอบครัวได้ดีเลยนะครับ ในเรื่องของตัวเจ้านายหรือว่าที่บริษัทหรือว่าตัวธุรกิจนะครับ การงานของคุณเนี่ยก็ จะถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีนะครับ จะมีการขยับขยายนะครับ จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้น คุณจะได้ทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็ที่สำคัญก็จะ คุณก็จะมีความสุขความสบายใจในระหว่างการทำงานช่วง3เดือนนี้เนาะ แล้วก็มันจะมีแนวโน้มที่จะสำเร็จค่อนข้างสูงเลยนะครับ ดูแล้วในช่วงนี้เนี่ยครับโอ้ก็จะเป็นช่วงที่คุณเน้นทำงานอย่างเดียวเลยนะครับทำงานทำงาน แล้วก็ทำงานแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่ดีด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีในเรื่องของผู้สนับสนุนนะครับ ก็ส่วนมากถ้าเท่าที่ดูก็จะเป็นอาจจะมีดวงนารีอุปถัมภ์เป็นคนเป็นเพศตรงข้ามที่มีอายุมากกว่าเรานะครับ จะคอยสนับสนุนเรา อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะได้เงินจากมรดกของครอบครัวด้วยก็ได้นะครับ คนรอบข้างในช่วง3เดือนนี้เขาจะมองคุณเป็นเศรษฐีเลยนะเขาจะมองคุณว่าโอ้เป็นคนมั่งมีมีตังก็เพราะฉะนั้นก็ช่วง3เดือนก็ไม่แปลกถ้าเกิดจะมีพวกประกันบริษัทประกันอะไรโทรเข้ามาถามนะครับ ก็คอยรับไว้ให้ดีนะครับ ดวงคุณกำลังจะมา ปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่นะฮะ
44 ปีครับ
โอ้44 ปีโอ้ตกในช่วงของปีนี้ดีมากเลยนะครับ จะเป็นปีที่คุณจะได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็ แต่ละอย่างที่คุณจะได้ทำเนี่ยก็มักที่จะแบบเป็นสิ่งที่คุณต้องการจะทำอยู่แล้ว คุณจะชอบนะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จเลยนะ ในช่วง3ปีนี้เลย4 4 4 4 5 4 6นะครับ